นิทานแสงแห่งธรรม เรื่องคำสาบานของกำนันเพชร ตอนที่1คำมั่นจากปากผู้มีอิทธิพล หมู่บ้านโคกสำราญเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาสีทอง ทุกอย่างอยู่ภายใต้การนำของกำนันเพชร ชายผู้มีอิทธิพลและบุคลิกที่น่าเชื่อถือ วันนี้กำนันเพชรได้เรียกชาวบ้านมารวมตัวกันที่ศาลาประชาคม เพื่อประกาศเรื่องการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ เสียงปรบมืออื้ออึงหลังกำนันเพชรขึ้นเวที เสียงดังกว่าปกติเพื่อแสดงความเคารพ กำนันเพชรยืนตระหง่านอยู่หน้าพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลา เขาพูดด้วยเสียงที่หนักแน่น สร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวบ้านทุกคน กำนันเพชรพูดด้วยเสียงหนักแน่น ท่าทางภูมิฐาน พี่น้องชาวโคกสำราญที่เคารพรักทุกท่าน ผมกำนันเพชรขอประกาศอย่างเป็นทางการว่า วันนี้เราจะรวมใจกันตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์หมู่บ้านโคกสำราญ เสียงฮือฮาและกระซิบกระซาบของชาวบ้านด้วยความดีใจและความหวัง กำนันเพชรยกมือขึ้นเพื่อสงบเสียง ก่อนจะให้คำมั่นสัญญาที่หนักแน่นกว่าครั้งใดๆ กำนันเพชรเขาได้กล่าวต่ออีกว่า เงินของสหกรณ์นี้คืออนาคตของพวกเราทุกคน ผมจะนำเงินส่วนกลางนี้ไปสร้างประโยชน์เพื่อพี่น้องของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตร เรื่องที่ดินทำกิน เรื่องที่จะนำของไปขายต่อ และรายได้ของพี่น้องจะยั่งยืนตราบชั่วลูกหลาน นักคำยกมือขอสอบถามกลางที่ประชุมหมู่บ้านว่า แล้วเราจะเชื่อใจท่านกำนันได้ยังไง มันมีข่าวเรื่องโกงสหกรณ์เยอะมากเลยนะท่าน เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะนักคำ ผมเป็นคนพื้นที่ ผมก็อยากให้สังคมของหมู่บ้านเราร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขา ผมเลยอยากพัฒนา พี่ป้านะอาไม่ต้องกังวลนะครับ ผมขอให้คำมั่นสัญญา ต่อหน้าพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในศาลานี้ว่า ทุกสตังค์ที่พี่น้องลงคันมาจะถูกใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดของหมู่บ้าน หากผมคิดคดโกงแม้แต่บาทเดียว ขอให้ผลกรรมนั้นตามสนองผมอย่างสาสม ชาวบ้านส่งเสียงสาธุและยกมือไหว้อย่างแท้จริง นักคำลุกขึ้นยืนด้วยใบหน้าเปี่ยมศรัทธา สาธุ กำนันเพชรเป็นคนดีมีคุณธรรมอย่างแท้จริง สมกับเป็นผู้นำของเรา พวกเราจะเชื่อมั่นในท่าน กำนันเพชรยิ้มกว้าง แต่แววตาของเขาไม่ได้แสดงถึงความบริสุทธิ์ใจอย่างที่ชาวบ้านรับรู้ เขากำลังคำนวณผลประโยชน์ที่จะได้รับจากความศรัทธานี้ กำนันเพชรเดินลงจากเวทีไปยังมุมลับตา ไอ้เหมยเดินตามมาอย่างรีบร้อน ไอ้เหมยกระซิบข้างหูกำนันเพชรด้วยความกังวล นายครับ เงินมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ เผลอๆอาจได้ล้านเลยนะครับ กำนันเพชรกระตุกยิ้มเล็กน้อยด้วยความเจ้าเล่ห์ เยอะสิไอ้เหมย เงินมันไม่เข้าใครออกใคร คนอื่นทำบุญด้วยเงิน แต่เราน่ะทำบุญด้วยปัญญา กำนันยื่นปึกธนบัตรให้ไอ้เหมย เอานี่ ค่าเหนื่อยแกวันนี้ และเตรียมตัวให้พร้อม แผนใหญ่ของเราเพิ่งจะเริ่มต้น การให้คำมั่นสัญญาที่ไม่เป็นจริง ถือเป็นการสร้างอกุศลกรรมอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มุสาวาท การพูดเท็จ กำนันเพชรได้เริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมชั่วนั้นแล้ว ทุ่งนาส่องสีทองสว่างไสว ตอนที่สอง เริ่มแผนชั่ว สวมรอยนักพัฒนา กำนันเพชรเริ่มลงมือตามแผนชั่วทันที เขาใช้ห้องทำงานส่วนตัวเป็นสถานที่ในการปลอมแปลงเอกสารและยักยอกเงิน โดยมีไอ้เหมยที่ถูกความโลภบังตาเป็นผู้ช่วยเหลือ ในห้องทำงานส่วนตัวของกำนันเพชรมีกองเอกสารทางการเงินมากมาย กำนันเพชรนั่งไขว่ห้างอย่างสบายอารมณ์ ไอ้เหมย รายการที่ต้องโอนออกไปซื้อที่ดินแปลงใหญ่ริมน้ำนั่น แกจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไอ้เหมยยืนก้มหน้าก้มตา เสียงกังวล เรียบร้อยแล้วครับนาย แต่ที่ดินนั่นมันเป็นชื่อของภรรยานายนะครับ มันจะไม่ผิดสังเกตเหรอครับ กำนันเพชรหัวเราะอย่างเหี้ยมเกรียม ฮ่าฮ่าใครจะกล้าสงสัย คนจนมีแต่ความศรัทธาในความดี พวกเขาคิดว่าที่ดินแปลงนี้จะเป็นคลังสินค้า แต่แท้จริงแล้วมันคือสมบัติของฉัน ส่วนในบัญชีน่ะ ฉันมีเอกสารปลอมที่เซ็นอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ไอ้เหมยกวงติง แต่ถ้าชาวบ้านรู้ความจริง พวกเขาอาจจะเดือดร้อนมากเลยนะครับน้าคำเพิ่งเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาฝากเลยนะครับ กำนันเพชรจ้องหน้าไอ้เหมยอย่างดุดัน พยายามบิดเบือนหลักธรรมเรื่องความกตัญญู กำนันเพชรทำเสียงดุใส่ไอ้เหมยไม่ให้ใจอ่อน ความโลภมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ถ้าแกไม่โลภแกก็ไม่มีทางรวย ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณอย่างฉันน่ะ มันสำคัญกว่าเงินทองหรือคนจนพวกนั้นเสียอีก ไอ้เหมยพยักหน้าอย่างจำยำ ครับ นายครับ ผมจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย กำนันเพชรใช้ความโลภเป็นแรงขับเคลื่อนในการทำชั่ว และพยายามบิดเบือนความกตัญญู ในพุทธศาสนาสอนว่า ความกตัญญูที่แท้จริง คือการสนับสนุนให้บุคคลนั้นตั้งมั่นในความดีงาม ไม่ใช่การร่วมมือในการสร้างอกุศลกรรม เงินทองปลิวลงท้องฟ้า ตอนที่3เม็ดเงินหาย คำพูดหล่อเลี้ยงความหวัง1 ปีผ่านไป หมู่บ้านโคกสำราญยังคงไม่เห็นความก้าวหน้าใดๆ เงินที่ชาวบ้านลงคันไว้เริ่มลดลงอย่างผิดปกติ ความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจของชาวบ้าน ที่ร้านกาแฟเก่าๆในหมู่บ้าน นักคำนั่งถอนหายใจกับเพื่อนบ้าน ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ ปีหนึ่งแล้ว ลูกหลานฉันจะไปกู้เงินมาเรียนกู้ไม่ได้ กำนันเพชรบอกว่าติดขัดเรื่องเอกสาร ชาวบ้านต่างก็พากันสงสัยในเรื่องที่เกิดขึ้น ใช่เลยนะคำ เงินในบัญชีสหกรณ์ฉันก็ลดลงเองโดยไม่รู้สาเหตุ ฉันไปถามก็บอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหาร ชาวบ้านจึงชวนกันไปหากำนันเพชรที่บ้าน เพื่อสอบถามความจริงที่เกิดขึ้น เมื่อกำนันเพชรปรากฏตัวขึ้น เขาใช้คำพูดที่ดูหนักแน่นเพื่อซื้อเวลา กำนันเพชรทำเสียงดังทักทายอย่างเป็นกันเอง อ้าว นักคำและพี่น้องทุกคนจะมาปรับทุกข์อะไรกับผมล่ะครับ นักคำรวบรวมความกล้า กำนันคือเรื่องเงินสหกรณ์ พวกเรากังวล สัญญาต่างๆก็ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเลย นักคำครับ การพัฒนาหมู่บ้านมันต้องใช้เวลา ใช้ความอดทน ผมเข้าใจความกังวลของทุกคน แต่ขอให้เชื่อมั่นในตัวผม ความซื่อสัตย์ที่ผมมีต่อพี่น้องน่ะ มันหนักแน่นยิ่งกว่าภูเขา ผมสัญญาอีกครั้งว่าเงินของทุกคนปลอดภัยแน่นอน ถ้ากำนันเพชรพูดอย่างนั้น พวกเราก็สบายใจขึ้นมาบ้าง ขอให้กำนันอย่าลืมคำสาบานที่ให้ไว้ต่อหน้าหลวงพ่อ พระประธานที่กลางศาลาหมู่บ้านก็แล้วกัน ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะ ถ้ากำนันคิดจะโกงชาวบ้านแล้วก็ ขอให้รู้ไว้เลยว่าไม่รอดแน่นอน กำนันเพชรไม่ได้สนใจคำพูดของนักคำแม้แต่น้อย เขาตกปากรับคำเป็นอย่างดีว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขากำลังดำเนินการทุกอย่างเพื่อให้หมู่บ้านร่ำรวยอย่างที่เคยได้พูดไว้ ขอให้ทุกคนวางใจและไว้ใจเขาเหมือนเดิม และขอให้แค่ทุกคนมีขันติ ความอดทน และเมตตาเข้าใจในการทำงานของเขา แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง การพูดปลอบโยนเพื่อปดบังความจริงเป็นการสร้างมุสาวาทอย่างต่อเนื่อง การสร้างความหวังลมๆแล้งเพื่อเอื้อประโยชน์ตนเอง เป็นอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินที่ไม่ใช่ของตนเอง ซึ่งย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลังอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
ตอนที่ 4 ความสงสัยในศรัทธา บทเรียนจากพระอาจารย์ 2 ปีผ่านไป กำนันเพชรยังคงใช้เงินสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่นักคำเริ่มรู้สึกว่าศรัทธาของตนกำลังสั่นคลอน เธอเลือกที่จะเข้าไปหาความสงบที่วัด นักคำกำลังนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในศาลาวัดอย่างสงบเงียบ แต่จิตใจเต็มไปด้วยความกังวล นักคำรำพึงเบาๆ ข้าพเจ้า ต้องใช้ปัญญาอย่างไร จึงจะมองเห็นความจริง หรือความโลภได้บดบังจิตใจของผู้มีอำนาจไปจนหมดสิ้นแล้ว พระอาจารย์เดินมาพบนักคำที่นั่งทำสมาธิอยู่ เสียงของพระอาจารย์ช่างมีเมตตาเหลือเกิน โยมคำ จิตใจของโยมนั้นไม่สงบ โยมแบกรับความหนักอึ้งอะไรไว้ในใจหรือเปล่า นักคำก้มลงกราบ กราบเรียนพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมกังวลเรื่องเงินของสหกรณ์หมู่บ้าน โยมกลัวว่า โยมจะศรัทธาคนผิด พระอาจารย์ยิ้มอย่างอ่อนโยน โยมคำเอ๋ยศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่งดงาม แต่ศรัทธาในคนนั้นย่อมมีวันเสื่อมคลาย โยมจงตั้งมั่นในศรัทธาในธรรมะ ในคุณงามความดี ไม่ใช่ในตัวบุคคล หากกำนันเพชรใช้มิจฉาวนิชชา การค้าที่ไม่ชอบธรรม แม้แต่บาทเดียว แม้เขาจะปกปิดได้ด้วยอำนาจ แต่ผลของกรรมนั้นไม่มีใครหนีพ้นได้เลยโยม ดุจดังเงาตามตัวที่จะปรากฏขึ้นในเวลาที่เหมาะสม แล้วพวกเราที่ถูกโกง เราควรจะทำอย่างไรดีเจ้าคะ พระอาจารย์กล่าวตอบว่า จงใช้ปัญญาและความอดทน ขันติ โยมจงรวมใจชาวบ้าน ค้นหาสัจจะความจริงให้ปรากฏ จงทำดีตอบแทนความชั่ว นี่คือการใช้ชีวิตตามหลักอัปปมาทะ ความไม่ประมาท คำสอนของพระอาจารย์ทำให้จิตใจของนักคำสงบลง เธอรู้แล้วว่าทางออกไม่ใช่การยอมจำนนต่อความโกรธแค้น แต่คือการรวบรวมพยานหลักฐานและต่อสู้ด้วยความสุจริตใจ เธอตั้งมั่นที่จะตามหาความจริง ตอนที่ 6 ความจริงเปิดเผย และความหวังที่ริบหรี่ ไอ้เหมยตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขานำหลักฐานไปมอบให้นักคำเพื่อเปิดโปงความจริงที่ถูกปกปิดไว้ ที่ลานวัดยามเช้าตรู่ณคำกำลังใส่บาตร ไอ้เหมยเดินเข้ามาหาณคำอย่างลับๆในที่ลับตา ไอ้เหมยเห็นณคำแล้วรีบปรีเข้าไปหา ณคำครับ ผมมีเรื่องสำคัญจะบอก เอาไอ้เหมย มีอะไรหรือเปล่าณคำทักทาย ไอ้เหมยยื่นซองเอกสารปึกใหญ่ให้ณคำอย่างรวดเร็ว ในซองเอกสารเป็นหลักฐานของกระแสเงินสหกรณ์ มันถูกกำนันเพชรยักยอกไปเกือบทั้งหมด นี่คือสำเนาเอกสารที่แสดงการโอนเงินไปซื้อที่ดินหลายแห่ง และรถยนต์ในชื่อของเขาณคำมือสั่นเมื่อเปิดดูเอกสาร น้ำตาคลอแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินและสิ่งที่เห็น ศรัทธาที่เขามีต่อกำนันเพชรมันมลายหายไปชั่วพริบตา ไม่จริงน่าคำสาบานที่เขาให้ต่อหน้าพระพุทธรูปเป็นเพียงลมปากอย่างนั้นหรือ ผมขอโทษครับนา ผมเป็นคนลงมือทำตามคำสั่งของเขาเอง ผมละอายใจเหลือเกินครับ ผมอยากให้นาเอาหลักฐานนี้ไปเปิดโปงความจริง ณคำน้ำตาไหล ไอ้เหมย แกมีความซื่อสัตย์หลงเหลืออยู่บ้างก็ยังดี แต่ที่สำคัญกว่า คือเราต้องนำความยุติธรรมกลับคืนมาณคำเรียกประชุมชาวบ้านที่ศาลาประชาคมอีกครั้ง พี่น้อง นี่คือหลักฐาน กำนันเพชรโกงเราจริง เราต้องสามัคคีกัน เราต้องร้องเรียนไปยังทางการจากส่วนกลาง ให้มาตรวจสอบนำคนผิดเข้าคุกจนได้ เชื่อเถอะ มันต้องมีความยุติธรรมบนโลกนี้ แน่นอน
ตอนที่ 7 เผชิญหน้าความจริง และบาปที่รอวันชดใช้ ชาวบ้านจำนวนมากนำหลักฐานไปเผชิญหน้ากับกำนันเพชรที่หน้าบ้านหลังใหญ่ของเขา กลุ่มชาวบ้านยืนประจันหน้ากับกำนันเพชรณคำชูเอกสารขึ้นอย่างมั่นใจ กำนันเพชร ท่านต้องตอบคำถามพวกเรา ท่านโกงเงินสหกรณ์ไปสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองจริงหรือ กำนันเพชรหัวเราะอย่างเหยียดหยาม นะคำ เอาอะไรมาพูด อย่ามาใส่ร้ายใส่ความผมแบบนี้ ผมเสียหายหมดนะ อะไรกันนี่นะคำ เป็นบ้าไปแล้วหรือยังไง ใครทำเอกสารปลอมพวกนี้มาให้ดู น้าคำท้าให้กำนันเพชรสาบานอีกรอบ ว่าเอกสารที่ได้มาเป็นเอกสารปลอม มีคนใส่ร้าย พันกล้าสาบานซ้ำต่อหน้าชาวบ้าน กำนันเพชรเดินเข้ามาใกล้ จ้องตาน้าคำอย่างดุดัน พร้อมเย้ยหยันว่าคำสาบานไม่มีประโยชน์ มันใช้ไม่ได้ผลในยุคนี้แล้ว ไม่ต้องสาบานให้เหนื่อยเปล่าหรอก มันไม่มีจริง
มันไม่เกิดอะไรขึ้นได้อยู่แล้ว เพราะเขาเองไม่เคยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ เพราะเห็นเจ้าใหญ่นายโตแต่ละคนที่ทำยิ่งกว่าเขา ก็ไม่เห็นจะมีความผิด หรือผิดแล้วก็ปล่อย ไม่เห็นจะรับโทษหนักหนาอะไร เพราะเขาเชื่อว่าเรื่องบาปบุญคุณโทษน่ะ มีจริงเฉพาะในนิทานเท่านั้นแหละ น้าคำส่ายหน้าอย่างเศร้าใจ ท่านกำนัน ท่านหลงผิดไปแล้วจริงๆ ธรรมะ ท่านไม่รับรู้เลยหรือ คนเราทำอะไรย่อมได้อย่างนั้น ท่านโกงเขามา ท่านเอาอทินนาทานมา ท่านคิดว่าท่านจะมีความสุขได้อย่างไร ทรัพย์ที่ได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์น่ะ มันเผาใจให้เร่าร้อน ฉันไม่ร้อน ฉันสบายดี เงินของฉัน อำนาจของฉัน พวกท่านกลับไปซะ นี่คือผลการขาดปัญญาที่หลงเชื่อเรื่องเหลวไหล กำนันเพชรเย้ยหยัน บาปบุญคุณโทษ แสดงถึงมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด น้าคำปลอบชาวบ้านที่กำลังท้อแท้ น้าคำปลุกระดมชาวบ้าน ไม่ให้ท้อใจ ธรรมะย่อมชนะอธรรม พวกเขาต้องไปร้องเรียนทางการจากส่วนกลางให้มาตรวจสอบนำคนผิดเข้าคุกจนได้ เชื่อสิ มันต้องมีความยุติธรรมบนโลกนี้ แน่นอน ตอนที่ 8 การตรวจสอบจากส่วนกลาง แสงสว่างที่ถูกบดบัง คณะผู้ตรวจสอบจากส่วนกลางลงพื้นที่ กำนันเพชร ใช้เงินที่โกงมาจากสหกรณ์ของชาวบ้าน ด้วยการยัดเงินให้กับนายวิชัย หัวหน้าคณะตรวจสอบ ภายในห้องตรวจสอบ กำนันเพชรกำลังยื่นซองเอกสารหนาปึกให้แก่นายวิชัย กำนันเพชรยื่นซองเอกสารให้กับนายวิชัย นี่เอกสารทั้งหมดของผมครับ ขอบคุณท่านที่มาตรวจสอบเพื่อให้ความกระจ่างกับผม หวังว่าท่านจะตรวจสอบอย่างรอบคอบนะครับ เพราะในซองมีทุกอย่างครบถ้วนครับ เพื่อช่วยให้ท่านทำงานง่ายขึ้น นายวิชัยรับซองเอกสารด้วยสีหน้าไม่ใยดี กำนันเพชรนี่ช่างรอบคอบจริงๆ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมตรวจสอบตามระบบของผมอยู่แล้ว สารวัตรหญิงริน ผู้เป็นรองหัวหน้าคณะ ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แต่เธอทำเป็นไม่สนใจ สารวัตรหญิงรินสงสัยว่าในซองเอกสารที่กำนันเพชรให้นายวิชัยมีอะไรอยู่ด้านใน เมื่อสารวัตรหญิงรินขอดู นายวิชัยอ้างว่าเขาจะนำไปตรวจเอกสารให้ดูทั้งหมด เย็นวันนั้น นายวิชัยประกาศผลการตรวจสอบต่อหน้าชาวบ้านว่า จากการที่เขาตรวจสอบบัญชีและเอกสารทั้งหมด คณะกรรมการไม่พบความผิดปกติใด ๆ ทั้งสิ้น ทุกอย่างมีที่มาที่ไป และมีชาวบ้านมาเบิกเงินและกู้ยืมเงินไปจนเงินสหกรณ์ไม่ค่อยมีแล้ว นักคำทรุดลงอย่างหมดแรง ไม่จริง เป็นไปได้ไง ก็หลักฐานที่เขาเห็น มันแสดงให้เห็นว่ากำนันโกงเงินสหกรณ์ชัดๆ ความยุติธรรมมันหายไปไหนหมด กำนันเพชรยิ้มอย่างผู้ชนะ เห็นไหมครับทุกคนนะคำ ผมบอกแล้วว่า กรรมดีย่อมตอบแทน ท่านควรหันไปใช้อุเบกขา ความวางเฉยต่อเรื่องวุ่นวายเหล่านี้ได้แล้ว เพราะความจริงแล้ว พวกชาวบ้านอย่างท่านทั้งหลายนี่แหละ ที่กู้เงินออกไปจนหมด ชาวบ้านต่างมองหน้ากันอย่างเลิ่กลั่ก เพราะแต่ละคนมาจะกู้ แต่ไม่ได้เงินไป เพราะกำนันเพชรบอกระบบล่ม แล้วใครละที่กู้ได้ มันจะเป็นไปได้ยังไง ชาวบ้านต่างไม่ยอม บอกให้นายวิชัยตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจน เอกสารเหล่านั้นปลอมหรือไม่ นายวิชัยนำเอกสารมาให้ชาวบ้านดู ต่างตรนเห็นว่ามีลายเซ็นของตนจริง แต่ละคนก็งงไปหมดว่ามันเป็นไปได้ยังไง กำนันเพชรใช้หลักธรรมเพื่อบิดเบือนความจริงอีกครั้ง แต่สารวัตรหญิงรินรู้ดีว่าความยุติธรรมถูกเงินเข้ามาครอบงำ เธอตัดสินใจแล้วว่าต้องมีการสืบสวนลับเกิดขึ้น ตอนที่ 9 สารวัตรหญิงรินดำเนินการลับ สารวัตรหญิงรินรู้ว่านายวิชัยรับสินบน เธอตัดสินใจปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว และเริ่มสืบหาหลักฐานที่แท้จริงอย่างลับๆ สารวัตรหญิงรินนั่งอยู่ที่ร้านอาหารในอำเภอ สารวัตรหญิงรินเมนน้ำเสียงจริงจังขึ้น เธอพูดกับนายวิชัยเกี่ยวกับหน้าที่การงานของข้าราชการที่จะต้องทำงานอย่างซื่อสัตย์ การทำงานของเราต้องตั้งมั่นในความซื่อสัตย์เหนือสิ่งอื่นใด ท่านคิดว่าผลการตรวจสอบนี้มันขัดแย้งกับหลักสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบของเราหรือคะ ผมทำตามกฎหมายทุกอย่าง อย่าคิดมาก นายวิชัยกล่าวอย่างไม่ยินดียินร้าย สารวัตรหญิงรินกล่าวทิ้งท้ายก่อนจะเดินจากไป การปล่อยให้คนชั่วลอยนวลก็เหมือนการเป็นผู้ร่วมสร้างกรรมชั่วโดยปริยาย ท่านจำหลักธรรมข้อนี้ได้ไหมคะ สารวัตรหญิงรินกลับมาที่หมู่บ้านโคกสำราญอย่างลับๆ และพบกับไอ้เหมยที่กำลังทนทุกข์กับความรู้สึกผิด สารวัตรหญิงรินเดินเข้าไปหาไอ้เหมยอย่างเงียบๆ สารวัตรหญิงรินพูดเสียงเบาและจริงจัง ฉันรู้เรื่องของคุณเหมย คุณไม่อยากให้ผลของกรรมชั่วนี้ตามสนองคุณไปตลอดชีวิตใช่ไหม การพูดความจริงคือการทำดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะทำได้ ไอ้เหมยน้ำตาคลอเบ้า คุณเป็นใครกันแน่ครับ ฉันคือคนที่ต้องการนำความยุติธรรมกลับมา และฉันรู้ว่า คุณคือคนสำคัญที่จะช่วยให้ธรรมะ ชนะ บอกฉันมาเถอะค่ะ คุณเก็บหลักฐานตัวจริงไว้ที่ไหน ไอ้เหมยตัดสินใจ ได้ครับ ผมจะบอก ผมทนเห็นนักคำต้องเสียใจไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ผมทำบาปมามากพอแล้ว ผมจะขอชดใช้ด้วยการให้สัจจะในครั้งนี้ ไอ้เหมยยอมรับว่าการให้สัจจะ ความจริงเป็นหนทางเดียวที่จะชดใช้ความผิด และเริ่มทำดีได้อีกครั้ง H1000 ตอนที่ 10 ผลของกรรม คำสาบานที่ตามสนอง เช้ามืดวันหนึ่งกำลังเจ้าหน้าที่ชุดใหม่นำโดยสารวัตรหญิงริน ได้เข้าล้อมบ้านกำนันเพชรอย่างเงียบๆกำลังเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มกำนันเพชร ตกใจตื่นจากการบุกรุก กำนันเพชรตกใจ นี่มันอะไรกัน พวกแกเป็นใคร สารวัตรหญิงริน เดินนำหน้าเข้ามาหากำนันเพชร ฉันคือสารวัตรหญิงริน จากหน่วยสืบราชการลับค่ะ คุณกำนันเพชร เรามีหมายศาลและหลักฐานการทุจริตเงินสหกรณ์ชาวบ้านโคกสำราญทั้งหมด คุณถูกจับแล้ว กำนันเพชรหน้าถอดสี ยังคงส่งเสียงเอะอะโวยวาย หลักฐานอะไร หลักฐานปลอม หลักฐานเท็จหรือเปล่า สารวัตรหญิงริน ได้นำหลักฐานที่ได้จากนายวิชัยมาแสดงให้กำนันเพชรดู และแจ้งว่าได้รับผลกรรมที่คุณยื่นให้นายวินัยเขาได้รับจากการทุจริตของเขาไปแล้วค่ะ ส่วนหลักฐานเพิ่มเติมของเราได้มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ และตรวจสอบแล้วว่ามันคือหลักฐานที่ถูกต้อง กำนันเพชรทรุดลงอย่างหมดสภาพ ได้แต่พูด ไม่จริง ไม่จริง ส่งเสียงเอะอะโวยวายไม่ยอมให้จับกุมตัว สารวัตรหญิงรินมองกำนันเพชร แล้วให้สติกับกำนันเพชร สิ่งที่คุณทำคำสาบานที่ให้ไว้ในวันนั้น มันตามสนองกรรมที่คุณสร้างด้วยความโลภและมุสาวาท ไม่มีใครหนีพ้น ต้องยอมรับผลของกรรมที่ได้กระทำมา ที่ศาลาประชาคม ชาวบ้านมารวมตัวกันน้าคำและไอ้เหมยเดินเข้ามา กำนันเพชรถูกจับแล้ว วันนี้ธรรมะได้ชนะอธรรมแล้ว ไอ้เหมยคุกเข่าต่อหน้าน้าคำและชาวบ้าน ขอโทษและขอชดใช้ความผิดทั้งหมดที่ทำไปน้าคำพยุงไอ้เหมยขึ้น ทุกคนให้อภัยไอ้เหมย เพราะการสำนึกผิดและกลับตัวกลับใจ คือกรรมดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วจำไว้ว่า ไม่ว่าจะทำดีหรือทำชั่ว กรรมนั้นย่อมตามเราไปเหมือนเงาตามตัว เราจะเริ่มต้นกันใหม่ ด้วยความสามัคคีและความซื่อสัตย์ต่อกัน เพราะเราเข้าใจแล้วว่า การทำดีคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ณ หมู่บ้านโคกสำราญ พวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ว่า ไม่มีใครหนีพ้นผลของกรรมที่ตนสร้างไว้ได้เลย
หากคุณชอบนิทานที่ให้ข้อคิดดีๆ ไว้ฟังก่อนนอนหรือยามว่าง อย่าลืมกดติดตามช่อง นิทานแสงแห่งธรรมไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องเล่าที่จะช่วยเติมพลังใจ อบอุ่นหัวใจ และพาให้เรามองโลกด้วยมุมที่สวยงามขึ้นทุกวัน กดไลก์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อความดีเล็กๆ ให้ถึงคนที่คุณรัก และถ้าอยากให้นิทานเรื่องไหนสอนใจเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยค่ะ เราพร้อมเล่าเรื่องดีๆ ให้คุณทุกคลิป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ